เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ ตอนนี้ก็มีลีก 20 ดาวนั้นด้วยนะ ซึ่งให้เราได้ไปเล่นกันนะครับ นี่ Special League นะครับ บอกเลยว่าสนุกมากๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูนะครับ คอมโบเด็ดนะ หลายๆคนเนี่ยน่าจะหยิบมาเล่นกันนะครับ เหลือเวลา 4 วันนะครับ ยังมีเวลาไต่นะ แล้วก็ในส่วนของ รอบนี้นะครับ ไต่ง่ายกว่าเดิมเนี่ย ผมกดมานะครับ แป๊บเดียวเองนะ9ปีกนะครับมีคนกดออกให้เพียบเลย <laughs> นะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะนะครับ ว่าใช้ทีมอะไรแล้วก็เล่นยังไงบ้างนะครับ ตัวแรกที่ผมจะใช้เนี่ยนะก็ตามปกเลยนะฮะตามที่เล่นไปเลยนะครับฮาปูน้ำครับ อันนี้เพิ่งทำขึ้นมาเลยนะครับฮาปูน้ำเนี่ยจะเป็นข้อดีก็คือเป็นมอน2ดาวนะครับแล้วก็สามารถใช้กับเล่นกับทีมไว้ได้ ยิ่งถ้าเกิดว่า rune ใครที่220 บวกๆนะครับบอกเลยว่าเล่นสนุกมากนะครับ ฮาปูน้ำ monster 2ดาวนะครับ ข้อดีคือ skill ultimate นะครับ เป็นการตีทุกตัว 3 ครั้งนะครับ แล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาสถึง 40% นะครับ ที่จะปลดเอฟเฟกต์เสริมพลัง 1 อันนะครับ แล้วก็มีโอกาส 40% ด้วยนะ ที่จะลดความเร็วในการโจมตี2 turn นะครับ จากนั้นจะดูดซับเกจด้วยนะฮะเนาะ เอฟเฟกต์ลดความเร็วนะ ตัวละ 20% เลยนะครับ อันนี้ผมอัพ skill เต็มไปเลยเพราะว่า ตั้งแต่มี Tomorrow Update นะครับ เราสามารถทำ monster ขั้น 2 ได้ไวขึ้น แล้วก็ เมื่อก่อนอาทิตย์หนึ่งเนี่ยอาจจะทำได้ประมาณ 1 ตัวนะครับ ไม่ถึง 2 ตัวแล้วถ้าเกิดไม่กดรีจี้นะตอนนี้บอกเลยว่า 7 ตัวชิวๆนะครับ แล้วก็ไวมาก ฟาร์มไม่ถึง2ฟาร์มไม่ถึง 60 รอบทุกคนเสร็จตัวหนึ่งแล้วนะครับอ่ะ เนาะ skill อื่นๆก็ไม่ค่อย ได้ใช้มากนะ แต่ก็มีประโยชน์นะครับ อย่างเช่น skill 2เนี่ยตี 3 ครั้งนะครับ แล้วก็ห้าม heal เนาะแล้วก็ติดแช่แข็งด้วยนะครับ skill 1นะ โจมตีแล้วก็มีโอกาส 70% ที่จะลดพลังโจมตีลง 2 turn นะครับ อันนี้คือ skill เนาะนะครับ ก็เลยอัพเต็มไปเลยแล้วกัน นี่ยังอัพไม่เต็มนะเหลืออันหนึ่งนะครับ ถ้าอัพเต็มตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะติดแช่แข็ง 50% เลยก็ถือว่าดีนะครับ ใครที่สามารถทำขั้น 2 ขึ้นมาทันนะครับ ก็ทำไปเลยเนาะ rune ผมใส่เป็น rune นะครับ ผสมเลย สวิตผสมนะครับ ไม่ได้ใส่แม่นเยอะเพราะว่า อยากได้ค่า attack ด้วยนะครับ ตัวที่2เนี่ยนะครับ ตัวที่2ก็จะเป็นนี่แม่มดมืดนะหน้าตาคล้ายกันนะ <laughs> ผมใช้เป็นแม่มดมืดนะครับในการเล่นเนาะเพราะว่าตรงนี้3ดาว ตรงนี้2ดาวก็5ดาวนะครับ เราจะได้หยิบ monster 5ดาวอีก3ตัวเนาะนะครับ เพื่อมาทำการเล่นนะ อ่ะอันนี้เป็นสายโจมตีนะครับ ก็คือมาเพิ่ม DoT นะอันนี้ใส่เป็น stun ก็ได้หรือ extra turn ก็ได้นะครับ ผมใส่เป็น extra turn นะครับเนาะ นี่ก็เน้นแม่นนะครับ ประมาณนี้เลย แล้ว artifact ก็แรงตาม speed นะครับ มีแรงตาม attack บ้างเนาะนะครับ skill เพิ่มเข้าไปเนาะ skill 2แม่นskill 3แม่นยำนะครับ นี่ก็เรียกว่ามี speed หลักๆก็เน้น speed เนาะ extra turn speed ให้ออกทันนะครับนะ ประมาณนี้เนาะนะครับ ผมก็จะหยิบ2 pick นี้ก่อนนะเราจะได้มีสล็อตเหลือนะครับ ถามว่าทีมนี้แพ้ทีมอะไรแพ้ทีม creep ที่ไวกว่า อย่างเช่น โจ๊กลม ลูกเต่าน้ำหัวลมอะไรประมาณเนี้ยนะมันจะค่อนข้างแพ้เพราะว่าเราช้ากว่าเขานะครับเราจะเหมาะกับทีมที่ไปเจอพวกทีมถึกๆนะ ได้เล่นได้ค่อนข้างดีครับ ตัวต่อมาอีกตัวหนึ่งเป็นกระเป๋าลมทุกคนนะ กระเป๋าลมนะครับอันนี้ผมใส่เป็น stun นะเป็นตัวหลักที่ใช้ RTA รอบที่แล้วด้วยนะครับเนาะก็เอามาแก้ทางพวกพลาดินน้ำนะใครมีก็ปั้นมาเล่นได้ครับเนาะใส่เป็นนะครับ speed ห้อยแม่นนะครับนี่ นะ stun นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับดู rune ทันกันไหมเอ่ย ก็มีหลักๆก็ speed เลือดเนาะนะครับ speed นะครับ เพื่อที่จะออกไวที่สุดนะ attack ก็ได้นะครับจะได้แรงด้วยแล้วก็ HP ช่องหนึ่งนะครับนี่ประมาณนี้เนาะแฟกก็ใส่เป็นแรงตาม speed ไปเลยครับ นะครับผม นี่ stat ประมาณนี้นะครับอีก2ตัวเนี่ยนะครับ แล้วแต่หน้างานนะ เรียกว่าแล้วแต่หน้างานเลยนะครับ ตัวที่หยิบมาเล่นได้ค่อนข้างดีก็คือแฮกเกอร์ไฟนะครับแฮกเกอร์ไฟก็ ผมใส่เป็น swift อันเนี้ยถ้าแฮกเกอร์ไฟคุณมี EX ใส่เป็น EX ดีกว่าครับแต่ว่า rune ผมไม่พอเนาะ ผมก็เลยใส่เป็น swift ครับผมนะ speed นะครับ HP แล้วก็แม่นยำนะครับคือพอมาทำ swift มันทำ rune ง่ายไงนะแต่ว่ามันไม่เป็นตัวไม่ควรเป็นตัวแรกๆนะถ้าเกิด rune เราไม่แน่นแล้วเรารีบไปหยิบนะครับแฮกเกอร์ไฟข้อดียังไงก็คือทุกการโจมตีนะครับมีโอกาสที่จะปลดเอฟเฟกต์เสริมพลัง1อันนะครับ ทุกครั้งโจมตีที่เป้าหมายไม่ใช่บอสจะได้รับ turn เนาะแล้วก็ลดเลือดนะครับเนาะ 4% นะครับต่อเอฟเฟกต์ ลดพลังนะครับก็ยิ่งฝั่งตรงข้ามติด buff แดงเยอะนะก็ยิ่งแรงนะครับแล้วก็ skill นี้เป็น skill หมู่นะครับตี4ตัวแล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยนะครับจะสุ่มติดเอฟเฟกต์อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ เป็นเวลา2 turn นะระวังลดป้องกันลดความเร็วนะครับโจมตีแล้วก็บล็อกนั่นเองนะครับ อย่างยิ่งตี skill 1ก็ได้ passive ครับหลักๆก็ประมาณนี้เลยนะแต่ถ้าเป็น Extra Turn นะครับหรือ stun เนี่ยผมเชียร์เป็น Extra Turn ดีกว่าเนาะเอาให้มันไวครับ ถ้า Extra Turn ที่ไวกว่าตัวกระเป๋าได้ยิ่งดีนะครับแล้วก็ถ้าใครมีโกโจแสงนะก็ใส่โกโจแสงไปนะครับโกโจแสงเด็ดมากนะครับ เป็นตัวที่ครบเครื่องมากมีหลีก speed เนาะทีนี้นะครับผมก็เลือกที่จะใส่เป็นเวโลเพราะว่าเวโลเนี่ยนะครับสามารถรี skill ได้จาก skill 3แล้วก็ skill 2ศาสตร์ผิดเนาะก็แล้วแต่หน้างานนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็ อินทาไฟแต่ส่วนใหญ่โดนแบนนะอินทาไฟนะครับนี่ใส่เป็น stun นะครับเนาะ HP นะครับประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวไปดู replay ที่ผมเล่นกันนะ ส่วนใหญ่ก็มีคนกดออกให้ค่อนข้างเยอะนะ <laughs> นะครับ อย่างเช่นทีมนี้เนาะนะครับทีมนี้เราหยิบผมหยิบประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่เขาหยิบทีมไวมาผมก็หยิบกระเป๋านะกระเป๋าลมเนาะนะครับ นี่แล้วก็ไฟ2ตัวเลยเพราะเขาหยิบเป็นไฟมานะเขาไม่หยิบน้ำนะเพราะสล็อตเขาหมดนะครับเพราะว่าหยิบ5ดาวมา3ตัวแล้ว ผมก็เลยถมไฟไปหมดเลยนะครับแล้วก็แบนลิงน้ำไป นะครับอันนี้ผมตีไปก่อน นี่กระเป๋าออกฮะ แฮกไฟครับผมแฮกไฟ skill ไปเลยครับโอ้โหเพื่อนดูดิค่อนข้างแรงเห็นไหมพอติด buff แดงนะครับแล้วแฮกเกอร์ไฟเข้า turn นี่คือแบบแรงจัดเลยนะ เนี่ยอันนี้ก็ตีเข้าไป เนี่ยนะที่เหลือเราคุมเกมได้แล้วครับทุกคน เนี่ยเดี๋ยวผมจะตีฮาร์กไฟดูนะนี่นะฮะ เลือดมันเหลือแบบประมาณHP เหลือประมาณปิ่มๆเนาะผมก็เลยตีฮาร์กไฟไปนะไอ้ฮาร์กไฟเด้งขึ้นมาให้ล้างเพื่อนนิดนึงนะนะให้รู้สึกว่ามีโอกาสนะครับ จากนั้นผมก็ตีวาไฟนะฮาร์กไฟเหลือตัวเดียวก็ไม่มีอะไรครับตีเข้าไปจบปิดงานนะครับ ก็จะประมาณนี้อันนี้ก็ทีม อันนี้ทีมแก้ทีมสารนะ ถ้าเรานะครับ ไม่แก้เนี่ยแพ้นะซึ่งของผมข้อดีก็คือเรามี ริวไฟกับเดมอนมืดนะครับหรือถ้าใครมีคาสมัตจินธาตุไฟเอาไปแก้ได้นะครับผม แต่เดมอนมืดนี่ของดีเลย นะผมก็เลยหยิบนะครับ คือเรารู้แล้วเขามา speed เนาะเราก็เตรียมตัว2ตัวท้ายเป็นตัวแก้นะแล้วก็แบนโจ๊กไปนะ เพราะว่าโจ๊กนี่คือมันสาดแบบรุนแรงนะส่วนหมวยนะมันยังสุ่มบ้างนะฮะ คิดว่าผัวลมเขาไม่แรงมากนะครับ นี่ ปึ๊บเห็นไหม คิดว่าผัวลมไม่แรงมากนะครับเราก็ ชิวเลยทีนี้นะ แล้วก็ลบพยายามลบ buff นะฮะ นี่ เดี๋ยวเขาตีเราเนี่ยเห็นไหมเรามาแล้วเดมอนมือครับผมโบกเข้าไปให้นะครับโหเลือดเต็ม เรียบร้อยอันนี้ก็เป็นการแก้ทางเนาะไปเดี๋ยวพาไปส่อง replay นะครับว่า ตอนนี้เนี่ยคนอื่นเขาเล่นกันอะไรบ้างเนาะนะครับreplay ที่ ดีที่สุดนะ อันนี้ก็จะเป็นทีม ดาวแดงนะระหว่างเขามีแรงให้เลือกไหม นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นทีมอ๋อมืดเนาะนะครับ ดาวแดงก็จะเป็นประมาณนี้ จาก monster มีไหมจาก monster นะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าจาก monster เนี่ย คนที่เล่นนะครับทีมเดียวกับเราเนี่ยเขาเล่น combo เขาดีไซน์ combo ยังไงกันบ้างเนาะ ไปฮะเดี๋ยวไปหาก่อน ตัวของฮาปูนะครับนี่ เนี่ยสามทองก็จะเล่นกันอยู่ประมาณนี้ฮะ นี่ครับ บางคนคนนี้เล่นเป็นออลมนะแล้วก็มีอินทาแสงเนาะนะครับ นี่2อินทาเลยครับเดี๋ยวเราไปดู2อินทากันสักนิดนึงแล้วกันนะ เผื่อว่าใครที่มีทีมคล้ายๆกันนะจะได้หยิบมา ลองเล่นลองใช้งานนะครับโอ้ทีมนี้เปิดมาไวเลยฮะเปิดมาสลัดมืดเลยครับนี่อันนี้ก็มาเล่นแข่งนะมาสู้นะครับตรงเนี้ย ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เล่น CC แบบผมนะใส่เป็นวูฟแสงก็ได้นะครับเนี่ยวูฟแสง speed ไวๆครับเอามาเปิดก่อน นะครับแบนรี speed ออกนะครับฝั่งนี้มีรี speed ฝั่งนี้น่าจะได้เอาก่อนนะมีวูฟแสงด้วยนะครับ แล้วก็ควรไปเลยฮะโอ้ย skill เข้าไปครับนี่มาแล้วอินทาครับผม หมูตัวนี้ยังแรงนะ อินทาแรงมากทุกคนนะฝั่งตรงข้ามเร่งมานะครับ แล้วก็วางไปเลยฮะแล้วก็จุดเลยนะครับ ซึ่ง โดนแช่เห็นไหมเนี่ยอันนี้ up skill เต็มนะก็ยังดีมากนะครับก็จะแช่ไปก็คือ นะครับพอแช่ปุ๊บไม่ได้ล้างแล้วครับนี่ DK ตัวเดียวโต้ไม่ไหวครับผม อินทาครับอินสองอินทานี่คือเป็นอะไรที่แจ่มมากเนี่ยถ้าเกิดเล่นทีม speed ก็เล่นประมาณนี้ก็ได้ครับ อันนี้ก็ดาวแดงเห็นไหมดาวแดงก็จะเล่น ทีมประมาณนี้เหมือนกันนะครับนี่ แต่ว่าเขาจะเล่นเป็น lead speed นะคือบิดองเมียวไฟเอาไว้กระจายอีกรอบเนาะเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเล่นเป็นองเมียวแบบนี้ก็ได้นะไม่ต้องเล่นแบบ ในส่วนของแฮกเกอร์ไฟก็ได้นะครับมันจะได้แบบออกก่อนแน่นอนนะเพราะเรามี lead speed มาขู่เขาด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นประมาณนี้คนชอบแบน ถ้าเป็นผมนะผมแบนองเมียวไฟนะฮะ ผมไม่อยากให้มันกระจายแต่อันนี้เขากลัว damage จากอินทานะเพราะอินทามันแบบมันแรงเหลือเกินนะครับ เวลานี้ สวิปหรือเปล่าทำไมมันเร็วขนาดนี้ทุกคนองเมียวไฟนะฮะ มาดูว่าริวจะได้โต้ไหมเขาริวมาแก้นะตานี้นะ กระจายเข้าไปโอ้โหลดเกรดอย่างนี้ก็ อย่างนี้ก็แย่แล้ว ติด แกนซิ่งด้วยนะครับ ริวไฟไหวไหม อันนี้เขาพยายามไม่ตีริวไฟนะให้ริวไฟมันเข้า turn นะครับ นี่ skill หมู่อะ นี่แล้วก็ห้ามฮิวนะพอริวไฟห้ามฮิวนี่ คือถ้าไม่ได้ล้างนะครับถ้าไม่ได้ล้างนี่แย่เลยทุกคนนี่แล้วก็ไม่ล้างเลยโอ้โห ไม่โต้ด้วย ทำไมริวพี่แกนิ่งยังเนี่ยเรียบร้อยนะครับก็เนี่ยดาวแดงก็เล่นกันนะครับ ลองประยุกต์ combo ดูผมว่าตัวมันค่อนข้างเก่งนะครับสำหรับใครที่จะลงดันเนาะทำฮาปูนะฮะ ทีมที่ใช้ลงนะครับทีมที่ผมใช้เนาะ ก็จะเป็นฟินิกครับนี่ฟินิกนะฮะแล้วก็อันนี้เปิดเกาะก่อนนะทุกคนนะ แล้วก็ตัวท่าน้ำจะเป็น การูด้าเนาะนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ ผมลงให้ดูรอบนึงแล้วกัน step การลงนะ นี่เปิดเกาะครับคือเรามีฟินิกลมเรา chill มากทุกคนนะนี่นะ โยนเข้ามาเห็นไหมการูด้านี่คือมาโยนเฉยๆนะแล้วก็ใส่ rune ไฟนะครับ เปิดเกาะตีเข้าไปฮะปึ้ง โยนมาอีกทีหมดแล้ว <laughs> ไวไหมทุกคนเนี่ยทีมฟาร์มผมอยู่ประมาณ20วิครับ แล้วมันจะไม่เร็วได้อย่างไรแล้วทุกคน นะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม